สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับกลุ่มงานไม้จากรุ่นสู่รุ่นนะครับและผู้ที่คลั่งไคล้ชื่นชอบงานไม้ทุกท่านนะครับ ก็ ในคลิปนี้จะเกี่ยวกับสว่านเป็นสว่านของ มากีต้าที่ผลิตออกมาเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวันสตรีสากลโลกนะครับก็เลยออกเป็นโทนสีชมพูมาแบบที่เห็นนี้นะครับ ซึ่งการผลิตนี้ก็จะผลิตด้วยที่จำนวนจำกัดนะครับแล้วก็ผลิตแค่ครั้งเดียวครับจะไม่มีการผลิตเพิ่มนะครับเป็น limited นะครับเอามาดู คุณสมบัติของสว่านตัวนี้นะครับกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะมีชื่อรุ่นบอกนะครับก็ DS ตอง3 DSA นะครับ P1 P ก็มาจากคำว่า pink นะครับ1ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับว่าผลิตแค่ครั้งเดียวนะครับในก็จะมีเป็นกระเป๋าผ้ามาให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปัก เป็นลายปักเลยนะครับทนทานครับไม่ใช่เป็นพิมพ์ซิลสกรีน ก็จะมีคู่มือนะครับแล้วก็มีใบรับประกันให้มาข้างในนะครับ จะมีตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง จะไม่มีดอกมาให้นะครับ มีตัวเครื่องแบบนี้นะครับแล้วก็มีแบตให้มา1ก้อน แล้วก็มีแท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จตัวนี้จะเป็นพิเศษหน่อยนะครับจะเป็นแท่นชาร์จแบบแท่นชาร์จเร็วแล้วครับที่รุ่นปกติจะไม่มีความเร็วแบบตัวนี้นะครับตัวนี้จะเร็วกว่านะครับ มีแท่นชาร์จ แล้วก็ข้อแตกต่างเรื่องหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องตัวแบตนะครับ ตัวแบตตรงนี้จะมีไฟบอกนะครับว่ากำลังไฟแบตตอนนี้มีแค่2ขีดนะครับใกล้หมดแล้ว นะครับซึ่งจะต่างจากแบตเตอรี่รุ่นทั่วไปรุ่นทั่วไปจะไม่มีตรงนี้บอกให้นะครับ จริงๆแล้วมากีต้าน่าจะทำแบบนี้ทุกรุ่นเลยนะ อย่างของมีซึ่งมีตำแหน่งการบอก ก็ดีเหมือนกันนะครับอย่าง PowerTech เนี่ย PowerTech ก็จะมีบอก อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ไฟเต็ม ทำให้เรารู้ว่าในแบตเตอรี่เราเนี่ยมีกำลังไฟแค่ไหนนะครับ แบตก็จะให้มา1ก้อนนะครับเวลาถอดแบตก็ให้กดไปที่สีขาวตัวนี้ลงมานะครับแล้วก็ดัน ครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ใส่ก็เหมือนกันครับใส่ลงไปอย่างนี้ตรงๆแล้วก็ดันเข้าไปให้ดังกึ๊บนะครับ ตัวแบตจะให้มาก็คือ12โวลต์นะครับ 2.0 แอมป์นะครับซึ่งรุ่นปกติจะได้แค่ 1.5 แอมป์นะครับ อันนี้ก็เป็นที่เหน็บเข็มขัด นะครับ รุ่นนี้ก็ จะเป็นการทำงานเกี่ยวกับระบบ torque นะครับก็หมายถึงว่า เวลาที่เรา ไขสว่านไขเกลียวปล่อยลงไปแล้วต้องการให้เกลียวปล่อยหยุดแค่ตรงไหนนะครับก็ใช้ตั้งที่ตัวเลขเหล่านี้ดูนะครับแต่ถ้าเราเป็นการเจาะไม้นะครับ เจาะไม้เจาะเหล็กทั่วไปเราก็ปรับ หมุนตัวนี้นะครับปรับมาที่รูป หัวสว่าน รูปหัวดอกสว่านแบบนี้นะครับ